สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนะครับ มาดูคลิปนี้มาดูช่างตั้มนะครับ ปูพื้นนะครับ พระพื้นศาลพระพรหมกันนะครับ
คือตีแล้วเนียนเลยนะ
โอ้ยดันดันสามพัน
นี่นะครับ
ตีแล้วเนียน
ไลค์จ้า
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เลยค่ะเอฟ ซี
สวัสดีคุณละไมคุณมาจาก
เนียนเรียบร้อยแล้ว โอ้วิธีการล้างค่ะวิธีการล้าง
นะคะ น้อง
นี่นะ
เรียบร้อย
ดาวนะคะ
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ของเล่นใหม่
ตอนนี้ช่างตั้มก็กำลัง
ของเล่นใหม่นะ
เทวัดระดับและเทพื้นนะครับนะครับผม นี่นะครับ
ค่ะจากคุณรัฐ รัฐเดชนะคะ จากสงขลานะคะขอบคุณค่ะ
อยากเล่น
นี่นะครับช่างตั้มก็กำลัง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บริ channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บอกว่าคุณพอลลี่ผอมลง
อุ้ยไม่จริงหรอก
อุ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไหนไหนนะครับไหนครับหอมหอม
ผู้ใดว่าผู้ใดเล่า
ผู้ใดเบ้า บอบอบอโมเมนโมเมนเชื่อคอยเชื่อคอยคอยดูด้วยตาตาตรงนี้เลยคอย
สารภาพว่าน้ำหนักค่อยขึ้น
เออ
<laughs> น้ำหนัก
จากหกสิบแปดตอนนี้เจ็ดสิบแล้วนะคะ
อืม
อืม
แล้วแล้วคอยก็ไม่ได้พร้อมเด้อคอยนะ
<laughs> ไม่ผอมใช่ไหมครับของงั้นพอกันกับผม
เฮ้ย
จริงจากเมื่อก่อนไอ้ก่อนมาเนี่ยเก้าสิบ
คอยไม่ได้เหมือนเจ้าเจ้าอ้วนกว่าคอยเจ้าอย่ามาเอาสิ อะน้องน้องน้องต้นฮักคอยนะพร้อมกว่าเจ้า
เฮ้ยเหมือน ตอนแรกผมหนักเก้าสิบสี่ขึ้นตอนนี้อยู่นี่เก้าสิบหกแล้ว จริง เฮ้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนอ้วนกว่านี้ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่น้องนะค่อยเก็บขา
บรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
ขากล้องก่อนเด้อ
นะครับ
มาบาทนี้
ตอนนี้หนึ่งพันสองร้อยแปดไลค์แล้วนะคะโอ้ยขอบคุณมาก
นาง ช่างตั้มก็กำลัง เอ่อ เกลี่ยปูนให้เสมอกันนะครับเพื่อที่จะเทเอ่อเพื่อที่จะปูพื้นกระเบื้องนะครับนี่นะครับ
เบิ่งกางเกงขาดเบิ่งกางเกงสั่งตามขาดโอ้ยสิบห้านาทีอาทิตย์ ขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะแล้วขออนุญาตลง
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศ
มาเป็นมาเป็นมาเฮ็ดให้แน่เร็วๆมาซอยแล้ว
อยู่กับช่างซุนนะคะ
ล่ะถามไม่หยังล่ะ
ช่างซุนก็กำลัง
ถามคือเป็นนี่มาเร็วๆปากแปรมานี่เร็วๆ
เอากระเบื้องนะคะ
นี่นะครับ
ที่เราล้างแล้วนะคะ
ไปใส่มา
เราจะมาวิธีทำแบบนี้นะคะ
ขึ้นห้องนี่นี่
นี่ค่ะวิธีการปูกระเบื้องนะคะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะน้องแอนคนสวยสวัสดีจ้าสวัสดียามเย็นจ้าพี่นัท สวัสดีจ้าพี่ใด
ก็มีแต่คนตัวหนังอยู่นี่น่ะ
นี่ค่ะล้างกระเบื้องไว้เผื่อนเนาะจ้ะคนสวยๆค่ะทำงานเบาๆนี่ก็น่ารักนะ สบายสบาย
ดันดันดันนะคะสามพันไลค์
นี่นะครับทางช่างตั้มก็กำลังวัดระดับนะครับเพื่อที่จะ
อีกหนึ่งร้อยไลค์นะคะ ดันดันดันค่ะ
ปูพื้นกระเบื้องอยู่นะครับณตอนนี้นะครับ
หาค่าแรงพี่ตั้มนะคะ คนไทย คุณ
นี่นะครับช่างตั้มก็กำลังว่าใช้ไอ้ตลับเมตรไฟฟ้านะครับ
มาศนะคะ
วัด ระดับนะครับ
คุณจิราพรนะคะ
ในการ ในการปูพื้นกระเบื้อง
นี่ค่ะ
สวัสดีนะ
ให้เสมอ
ปูเสร็จ
คะ
กันนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ
ครับผมใครอยู่ช่อง
ใช้ตัววัดไป
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
เอ่อนั่นก็มาที่ช่องชิดนะครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวชิดจะขึ้นไลฟ์แล้วนะครับผม
โอ้
ยงคืนยงคืนไปนอน
อยู่ช่องคอนลี่ชาแนลนะครับผม
นี่ค่ะ
ไปนอนไปนอน
ไปนอนน่าโดนไล่พี่
ไปพักผ่อน
สักพักหนึ่งก็จะปูอีกนะคะตอนนี้ให้ปูให้มันหมดก่อนนะคะ
พี่โดนไล่แล้วครับโดนไล่ไปนอนแล้วครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
มาทำไมให้อนุสรณ์สักแผ่นดู หือบัดนี้ผู้ใดว่าคอยลงเพลงเป็น
นี่นะครับก็ คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกได้นะครับแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับนะครับ
ใครมาเสียงดังโอ้ย
ก็
คนโหล
คลิปนี้ครับ ก็มาดูช่างตั้ม
มาและชิด
ทำคลิปก่อนนะครับ
เสียงมาก่อน
คุณสารินีจ่ายแล้วจ้าขอบพระคุณนะคะ
ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีคร
โอ้น้ำบอกบอั
บ
ว่าน้ำตั้มน้ำบอกบอ
แล้วขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
<laughs> น้ำบอศักดิ์สิทธิ์ครับน้ำบอกบอ